อาจเขามาเล่นพี่ดูบ่นี่
มู
ได้หมู่ไปอยู่นี่
ได้เต็มเลย
ได้จักคน
ได้หลายคนอยู่
ติคือ
มาเล่นบาวนะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งได้หมู่
นี่นี่เรียกว่าได้
ช้าช้า ไสอันตีหลังนั้นบ่
แม่น
เข้าไสเขานี่บ่
แม่ต้อง
ตำมาเตี้ย
ถอยหลังถอยหลัง
ตำมาเตี้ยเทิร์นดาก
เลย
อืม โอ้นี่ทางเขาตำมาอิน นี่นี่นี่ฮะเน้นตำมาตะโล โอ้มันก็บ่ไกลจากหมู่บ้านเด้ล่ะ
อยู่บ้านหลังในในพุ่น
ตำมาว่าเซ็น ทางเขามีอันเดียวติ
อืม
Siinä on terävä.
นั่นเขามีหมู
โอ้ Sinun auto korkea. Ei mitään terävää people ajaa every day. โอ้ยบักพร้าวน้ำหอมเขาเจ้าปลูก นี่แหล้วโอ้เลี้ยวไปก็เห็นทางประปาตัวนั้น
หามหลักได้ ลูกละหาแสน
อืม
ป๊อปลูกละหาแสน
บ่
เขาปลูกไว้
โอ้ เขาเจ้าเจ้าของเพิ่นอยู่นำบ่
อยู่แต่เขาไม่ค่อยแม่มา
ปลูกทิ่มบ่
ปลูกที่ไว้
บ่มีคนดูแลติ
มีอยู่ ไปชนโตใหญ่กว่า
ใส่ทางไป
ตรงไป
สัวระ
no no no
อาซาโนสัวระ <laughs>
En oo tie.
โอ้ยทางไม่อาจ
Sua vai?
อืม Sinun auto korkea. คือบ่หาอันเนี่ยมาตัดทางแหน่ เครื่องตัดหญ้าแหม <coughs> บอกอีพ่อมาตัดหญ้า <coughs> โอ้ยสภาพมันขายถูก <coughs> รถถึงคันใหญ่ซะล่ะ คันใหญ่กว่าของอาร์ตเด้นี่ แต่มันสูง เพื่อนบ้านติลุงเพื่อนบ้าน
แม่เนาะ
อืม
Tonne vai?
โอ้ยเกนเลย อ๋อ
Ei jumalauta.
โอ้ย
En yhtään ihmettele, että on
สัมพอมันราคาถูก อยู่ในหายพุ่นน่ะ
Mitä se sanoo, näkyy iso tie vai?
ก็ iso tie kyllä.
Vittu,
อืม
iso tie näkyy.
Tuleeko not see? อืม โอ้ยรถเตี้ย รถอาร์ตนะมันเตี้ย โอ้ย อยู่ในดงคักให้ มึงดู โอเค
Täällä on käärmeitä saatana niin paljon, että ei.
อืม <coughs> อีแม่เฮ็ดหยัง
แม่ใส่พอติดกล้องวงจรปิด
โอ้ยกล้องวงจรปิดปิดคราวเดียวง่ายดอก
ได้หาได้หาตัวแล้วเหลือติดอีกสามตัว
บ่
อันนี้กล่องแรก
โอ้ยว่าสิซื้อของบ่ได้
กล่องที่หนึ่ง
<coughs> ฮะ
กล่องที่หนึ่งได้สาม
ครับ ได้แล้ว เอานี่อัด
ขอบคุณครับ
ยายยายบ่ได้ซื้อขนมมาเลยหาหม้องหาทางเข้าก็บ่ได้สิมาอยู่ในโคกในดงคักแท้เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
Are you
น้าอ้วน น้าอ้วน
ติดหนทางใหญ่แม่นมาผู้ใดสิเหลียวเห็นมันอยู่ในอั่นป่าบัง
แม่ผ่านมาทางนี้บ่
Fine here.
ไปทางบ้านหนองนกเขียนพู้นน่ะ
บ่โอ้ยแม่นแล้วทางนั้น
อืม มันพาไปทางแดงฮอดหนองนกเขียนแล้วก็เลาะแหมอิหยังคือพากูมาทางแดงน้อบัดเนี้ยเลาะเข้าป่ามาเรื่อยๆแหมเส้นใดเส้นใดอีก
บ่
งงนั่นตั่ว เพิ่นไปหาเพิ่นหรือเพิ่นสิออกมานี่
เราก็ขี่ไปมันจะผ่านหน้าบ้านเขา
อ๋อ
T H W A ยี่สิบห้า square มิลเด้อมา
Avaa peli หน่อยร้อน
T H W A ยี่สิบห้า square มิล
อืม
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม เออมันบอก
Avaa ไอ้ naapurihan menee mukaan. Hän tietää paikkaa.
พาไปแน่ ไอ้เอาไอ้ออฟก็บอกเจ้าแล้ว เออออกมาโลด
เดี๋ยวสิไปหา
จากกันไงล่ะบ่ไปไกลดอก เย่ยางมันจะบอกเขา
<coughs> โอ้ของเราหลังนี้เห็นบ่
จ้า
นี่บ่อายุสี่สิบสาม
แม่
อ๋อส่ำกันอยู่อายุส่ำกัน ผัวเราดูดีเนาะผัวเราบ่เฒ่าเดะน่ะ
เออบ่เฒ่า ยังไม่เฒ่าเขาเจ้าก็ตื่นมาซ้อมมาออกกำลังกาย
อืม
Ei traktori ajaa auki.
โค้งหลายๆได้เพราะว่าดินมันหลายอยู่น่ะของเราก่อน
อืม
Traktorin kanssa käydä tie.
Hän sanoi voi kääntää.
โค้ง
Maa on korkea.
โค้งไปหลายๆเลย
พออยู่ได้มุมเขาเจ้าหักให้นี่
อืม
มุมโค้ง ต้องตัดเพิ่มอีกนี่นี่ทางเขา <coughs> ตัดให้มันกว้างเลย
เสาเพิ่นก็รอเองเลยนะ
อืม
เมจอดนี่ล่ะ
Stop here Odota hän.
หาเพิ่นก็เพิ่นกำลังออกมา
Odota hän.
จ้า เห็นเราพาไปแล้วไปหู
ช่องอัน
ช่องแดงจ้ะ
ช่องแดงว่างใดบัดนี้
Rinyaphat
เออเดี๋ยวสิเอาให้
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษจ้ะ
เราดอก เดี๋ยวสิเอาให้ยายสาดอก
ผู้ใดซื้อ
ว่างแล้วก็โอ้
โอ้ยเก่งจังเลย
แล้วคือไอ้เฮา
อืม
ริญญาพัฒน์
โอ
เก่งจังเล้ย
thank you thank you
ภาษาอังกฤษรินยา ตัวอาใหญ่ด้วยจ้ะ
เบียร์
อาใหญ่แล้วก็
and spy
A
ตาย ตาย
R I N Rinyaphat
hangover
R I N
Y A
Y
P H P H A T
Y A P H A T
จ้ะ
พอโทรศัพท์บ้านล่ะ
ริญญาพัฒน์
ผู้ใดล่ะ พ่อปะ
กูสัก
<coughs> เฮาเฮาปูลงตารางบ่
ใช่
อืม
ผัวฉันนอนยังจะบอกผัวฉันตัด
เอิ้นเอิ้นเพิ่นมากินข้าวเอิ้นเพิ่นมากินข้าวแหน่
ตัดอันนี้ เดี๋ยวย่างไปบ้านจักแป๊บเว้าเรื่องอันมาที่แรกอะ กับผัวเขาว่าสิพาเฮ็ดสวนแม่นบ่เฮาเฮามีแรงงาน
อืม
ก็พยายามว่าแหล่งน้ำนี่ ถามคนในบ้านเด้อสถานบ้านอ่าแหล่งน้ำนี่มันเคยแห้งบ่
ก็ได้ไปตอนไหนนะ
หน้าแล้งมันแห้งบ่จั่งซี้น่ะ ก่อนที่เราจะลงต้นไม้ว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่าตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยเห็นมันแห้งจักเทื่อว่าซั่นว่า
อืม
เฮ้ย
เพิ่นก็เลยมาเว้านำผัวเวลาเจ้าของไปซื้อกับข้าวเจ้าของก็สิหาข้อมูลใหม่เจ้าของ
มีแต่ปลา มีแต่ปลา
เพราะว่าบ่แห้งแล้ว เออแล้วก็มีซาลาเปาอยู่นี่
ถอนถอนถอน
กล่องหนึ่ง ลูกชายบอกถอนถอน
บัญชีมันต้องถอน
เพิ่งตื่นเหรอ ว่า สิเฮ็ดงานบ่ว่าซั่น ก็ไปให้ผัวพาไปไปเว้ากันให้ผัวฟังพร้อม
อืม
ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะ สิให้เดือนเท่าใด
อาร์ต อีกหน่อยกลับมานะ
บักสีดานี่ล่ะห้าสิบต้น
พอแล้วไม่ต้องถ่ายใกล้
พันธุ์มันก็เอามาจากสวนหันค่ะก็มีคนเขามาหา มีคนเขามาหา
แกล้งแม่อะ
ว่าจะ
แกล้งแม่
ว่า เขาเฮ็ดอิหยังอิหยังจั่งซี้นะมีอาหารอันนั้นอันนี้ แม่ก็เลยว่าตอนเอาสวนผมก็ได้ว่าซั่นเป็นบักสีดากิมจูเพิ่นว่าจั่งซี้ อันไปตอนเอาสวนผมก็ได้แต่ผมตอนบ่เป็นว่าซั่นว่า
โอเค ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วกลับขอนแก่นแล้ว
ไปโชคดีเดินทางปลอดภัย
อืมจ้ะ มีโอกาสได้พ้อกันใหม่เนาะ
จ้า
โอเค
โอ้ยได้ผูกเสี่ยว
อ๋อ
มีเสี่ยวแล้วพ่อย
ครับ
เออ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ยายจะกลับแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เอาได้ออกซิดาแซ่บไปกินตัวเนี่ย
อืม
หวานเด้นี่ออกซิดาเรา
เอาไปขึ้นรถให้ยายดิไม่เป็นเอาไปเล่นในบ้าน
มันสด ไป
<laughs> แม่เสี่ยวเพิ่นฝากเด้อนี่ <laughs> อืม
บ๊ายบาย
เล่ากู เอ้ย ไปขอนแก่นน้ำยายบ่
น้องอ้วนพามันไปขอนแก่นบอ
หืม ไปขอนแก่นน้ำยายบ่
บอกใช่หลายๆคำ
โอ้ยหลายปีแล้วเนาะ
อืมอ้าวบ่ไปอยู่ขอนแก่นไปเรียนขอนแก่นน้ำยายบ่ ฮะ
อ๋อโอเค
ปิดเทอมก็ไปไหมล่ะ หืมให้แม่ไปส่งแล้วก็ไปอยู่น้ำยาย
ผู้ให้สิล่ะใหญ่ขึ้นมันสิหล่อ
เนาะ
น้องอ้วนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
มาได้มาได้ตลอดเวลา
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปให้ตามไปก่อน
บ๊ายบาย
ไปกวาดมันนะมันเหม็นบักอัดอ่ะ อ้าวเหม็นมันจะไปกวาดเพิ่น
สุขภาพแข็งแรงเลยรวยๆ
ที่บ้าน
ให้รวย
อืม